อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้พี่น้องที่มีเกียรติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ณวันนี้เรา มาเรียน กีรออาตี นะ วันนี้เล่มหนึ่งกีรออาตีนี้ผมจะมาสอน เกี่ยวกับการออกเสียงของ ตัวพยัญชนะอาหรับทั้ง29ตัว นะเล่มหนึ่งจุดประสงค์ของการเรียนรู้ หนึ่งอ่านชื่อพยัญชนะอาหรับได้ ชื่อพยัญชนะอาหรับ สามารถที่จะอ่านได้ 2ออกเสียงพยัญชนะอาหรับแตกต่างได้ 3บอกวิธีออกเสียงให้ต่างกันได้ นี่คือจุดประสงค์ของเล่มที่หนึ่ง เพราะเล่มที่หนึ่งนี้เป็นเล่มที่ว่าสำคัญมาก เปรียบเสมือนหลักฐานของ อัลกุรอานเพราะมัครัจทั้งหมดนั้นมันอยู่ในเล่มที่หนึ่ง นะมัครัจการออกเสียงอาหรับได้หรือว่าการออกเสียงพยัญชนะอาหรับที่แตกต่างเนี่ยมันจะบอกวิธีการออกเสียงต่างๆกันได้ในเล่มหนึ่งนี้ นะเมื่อคนที่ว่าเรียนจบเล่มหนึ่งแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะอ่านตัวพยัญชนะอาหรับเนี่ยแตกต่างได้ ต่อไปเราจะไปแน่ ตัวพยัญชนะอาหรับกัน อันนี้คือชื่อพยัญชนะอาหรับ มีทั้งหมด29ตัว ที่เราจะต้องอ่าน ให้ถูกต้อง หนึ่ง คืออาลิฟ 2บา 3ตา 4ซา 5จีม 6ฮะ 7คอ 8ดาล 9ซาล 10รอ 11ซาย 12ซีน 13ชีน 14ซอด 15ดอด 16ตอ 17ซอ 18ไอน์ 19กอยน์ 20ฟา 21กอฟ 22กาฟ 23ลาม 24มีม 25นูน 26วาว 27ฮา 28ฮัมซะ 29ยะลามอาลิฟ ชื่อพยัญชนะประกอบด้วยพยัญชนะ3ตัวสุดท้ายเป็นสุกูลหรือตัวสะกด ชื่อพยัญชนะประกอบด้วยพยัญชนะ3ตัว ตัวสุดท้ายเป็นสุกูลหรือตัวสะกด จะออกเสียงยาว2 ถึง 6 จังหวะเพราะเป็นมัดอาริด ยกเว้นอาลิฟเพราะไม่มีฮุรุฟมัด นะเราสังเกตแลเลย ว่าตัวอาลิฟเนี่ยมันจะไม่มีฮุรุฟมัดมัน นะอาลิฟคือเราต้องอ่านสั้นๆเลยอาลิฟไม่อาลิฟ อาลิฟ ตัวที่สองคือบะ บะนะบะ มี3ตัว บะอาลิฟฮัมซะ ตัวสุดท้ายเนี่ยก็บอกเป็นตัวสะกดเราจะต้องอ่านให้เป็นตัวสะกดมาเลยตัวสุดท้ายเนี่ยบะ ตา ซาให้ออกเสียงฮัมซะ นะแล้วก็จีม จีมตัวมีมจีม3ตัวเช่นเดียวกันมีจีมยะแล้วก็มีมจีม ฮาฮาจะต้องอยากเสียงให้ยาวซองฮา นะทุกคนก็พยายามไปฝึกกัน เมื่อได้ยินวิดีโอนี้แล้วก็เข้าไป ลองฝึกกันเลยในการอ่าน ตัวพยัญชนะทั้ง29ตัวนี้ ทุกคน ก็พยายามอินชาอัลลอฮ์